หลงรักเธอนะชู ฉันรักเธอตั้งแต่วินาทีแรกที่พบเจอ วินาทีแรกที่เราสบตากัน วินาทีแรกที่เราพูดคุยกัน ฉันรักเธอมาตลอดเลย ฉันรักเธอ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเธอเลยนะ ฉันเป็นของเธอทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ เธออยากได้ตับฉันไหม เธออยากได้ไตฉันหรือเปล่า หรือหัวใจที่กำลังเต้นอยู่ ฉันจะแหวกอก แล้วก็เอาหัวใจมันออกมาให้เธอ ถ้านั่นคือสิ่งที่เธอต้องการน่ะ ฉันอยากจะกระเดือกลำไส้ของเธอลงไป อยากจะรู้สึกลำไส้ของเธอผ่านลิ้นของฉัน <laughs> ฉันอยากจะปัดเปิดหัวส่วนบนของพวกเรา แล้วก็บดสมองของเราเข้าด้วยกัน มันจะต้องเป็นซุปที่อร่อยมากแน่เลย แล้วฉันน่ะก็จะดื่มซุปนั้น แล้วฉันก็จะป้อนซุปนั้นให้เธอด้วยปาก แล้วจากนั้นน่ะ เราก็จะได้ผลัดกันเคี้ยวลิ้น แล้วก็ป้อนกันและกันไงล่ะ <coughs> เป็นไดอารี่ที่แหวะที่สุดที่เคยอ่านมา